สวัสดีครับ วันนี้ผมยังอยู่กับกีตาร์ Passion นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ สาม นะครับ ที่ทาง Music Enterprise นะครับส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าทรงที่นะครับ inspire นะครับ รูปลักษณ์มาจาก Ibanez อาร์ จี นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น Passion นะครับ BPS-RG สองเจ็ดศูนย์ นะครับ มีรหัสสีคือ Black หรือว่าสีดำนะครับ แน่นอนนะครับ ชื่อ อาร์ จี แบบนี้ก็คือ Inspire นะครับ ส่งมาจาก Ibanez อาร์ จี นะครับ สังเกตว่ารูปลักษณ์นะครับ ก็จะเป็น Strat ที่มีความโฉบเฉี่ยวนะครับ มีการตัด body ให้มีความแบบเขาเรียวๆนะครับ มีเหลี่ยมมุมนะครับที่เป็นคมเป็นสันมากขึ้นนะครับ คอนะครับก็มาในแบบรูปลักษณ์ที่แบบคอ C บางๆนะครับ fingerboard ก็จะมี radius ค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็จะมีนะครับเอกลักษณ์คือ inlay นะครับรูปเขี้ยวฉลามนะครับแล้วก็หัวหรือ headstock นะครับก็จะเป็นหัวแบบเรียวๆนะครับแล้วก็มี angle นะครับที่โน้มไปด้านหลังแบบนี้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับของทรง Ibanez อาร์ จี นะครับมาว่ากันในส่วนของสเปคนะครับคอนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นเมเปิลนะครับอันนี้จะมี shape นะครับที่ค่อนข้างบางนะครับเป็นแบบสีที่บางๆหน่อยนะครับแล้วก็มี fingerboard นะครับที่เป็นคอดำนะครับอันนี้เป็นพวกไม้ประเภทแบบ teakwood นะครับแล้วก็มี radius นะครับที่ค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็มี inlay นะครับรูปเขี้ยวฉลามนะครับอันนี้วัสดุนะครับเป็น pearloid หรือว่าเป็นหอยมุกจำลองนะครับอันนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็นะครับ nut ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็หัวนะครับก็จะเป็นลูกบิดนะครับทรงแบบ modern นะครับอันนี้จะเป็นทรงมาตรฐาน standard ในพวกกีตาร์ปัจจุบันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปิกอัพก็จะมาแบบที่ล็อกๆหน่อยนะครับก็จะเป็น hum sing hum นะครับมี humbucking ตัวหน้านะครับ single coil ตัวกลางแล้วก็ humbucking ตัวหลังนะครับชุดหย่องนะครับเป็นหย่อง tremolo นะครับที่สามารถใช้คันโยกได้นะครับแล้วก็จะมี selector ห้าทางนะครับสามารถเลือกปิกอัพได้ทั้งหมดแบบห้าเสียงนะครับแล้วก็มีหนึ่ง volume หนึ่งโทนครับเป็นปุ่ม control นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีการปาด contour ที่ค่อนข้างคมหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบทรงแบบ super Strat แบบของ Ibanez นะครับด้านหลังก็จะมีการต่อคอนะครับแบบ bolt on แล้วก็จะมีการเข้าคอที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเข้าคอแบบสไตล์ Ibanez นะครับใช้น็อตที่มีแบบเขาเรียกว่ามีเบ้านะครับแล้วก็จะมีการทำให้ตรงบริเวณต่อคอเนี่ยมันสามารถล้วงเข้ามาเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งทรง อาร์ จี แบบนี้นะครับมันสามารถเอื้อให้เรานะครับเข้ามาเล่น fret ในได้มากขึ้นนะครับตัวนี้มี ยี่สิบสี่ fret แต่ว่าสามารถแบบล้วงเข้ามาเล่นข้างในได้แบบที่รู้สึกว่าเออไม่ติดขัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขานะครับผมและสุดท้ายนะครับ body ก็จะเป็นไม้ basswood ครับแล้วก็ขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงครับสองคลิปที่ผ่านไปนะเป็นกีตาร์ทรง Tele แล้วก็ ทรง Strat นะครับจริงไม้ body ของเขาเนี่ยจะเป็น basswood นะครับซึ่งผมบอกข้อมูลผิดไปนะครับว่าเป็นไม้ Paulownia นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลนะครับกดเข้าไปเนี่ยไปเจอรุ่นเก่านะครับที่เป็นล็อตเก่าของเขาเนี่ย Passion จะใช้ไม้ body ที่เป็น Paulownia นะครับแล้วก็ผมมองเห็นว่าลายไม้เนี่ยมันมีความคล้ายกันแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาเหมือนกันนะครับก็เลยเข้าใจผิดไปนะครับว่าเป็นไม้ Paulownia นะครับล็อตใหม่นะครับปรับมาใช้ไม้ basswood ทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องขอแก้ไขข้อมูลแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปลองเสียงนะครับจะให้ดูตัวงานแบบใกล้ๆนะครับสังเกตว่ากีตาร์ Passion เนี่ยมีงานสีครับที่เก็บมาค่อนข้างดีนะครับมีความเรียบเนียนแล้วก็มีความเงาที่กำลังดีนะครับตัวปิกอัพนะครับมาในรูปลักษณ์แบบ hum sing hum นะครับตามที่บอกไปนะครับผมตัวคันโยกนะครับก็จะเป็น tremolo นะครับแบบหก notch นะครับตามแบบ Strat นะครับตัว knob เป็นโครเมียมนะครับหนึ่ง volume หนึ่ง tone selector ห้าทางนะตามปกตินะครับ inlay นะครับก็จะเป็นรูปเขี้ยวฉลามเหมือนที่บอกไปนะครับวัสดุเป็น pearloid นะครับหรือว่าเป็นมุกเทียมนะครับ fingerboard นะครับคอดำเป็น Techwood นะครับแล้วก็ถือว่าเป็น radius ที่ค่อนข้างแบนนะครับสัมผัสแบบกีตาร์ modern นะครับตัวนี้นะครับสามารถตั้ง touching ต่ำแล้วก็เล่นได้สบายนะครับมี fret ขนาด medium jumbo นะครับแล้วก็มี fret ทั้งหมด ยี่สิบสี่ fret นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น super Strat นะครับตัว headstock นะครับรูปทรงแบบนี้คุ้นตากันแน่นอนนะครับถอดแบบมาจาก Ibanez เลยนะครับและถ้าค่อยๆหันนะครับให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าคอมันมีความหักมุมนะครับหรือว่าเป็น angle ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะส่งผลกับเรื่องของความตึงสายด้วยนะครับก็แน่นอนว่ามันก็จะไปเอฟเฟกกับเรื่องเสียงเลยนะครับทำให้มันได้เสียงที่ค่อนข้างกระชับมากขึ้นนะครับด้านหลังจะเป็นไม้เมเปิลนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันมี gain ที่ค่อนข้างเรียบร้อยเหมือนเดิมเหมือนกับตัวอื่นที่เป็น Strat หรือว่า Tele แต่ว่าตัวนี้นะครับจะมีการต่อคอบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณช่วงสัก fret หนึ่งเพราะตัวนี้นะครับคอมันเป็นคอ angle หรือว่าคอแบบที่มันเป็นมุมนะครับเขาเลยต้องมาต่อคอบริเวณนี้นะครับหลังจากที่เราจับดูนะครับตัวนี้นะครับก็มีมาตรฐานการประกอบที่ดีนะครับเหมือนตัว Strat หรือว่าตัว Tele นะครับมีการประกอบที่ทำมาได้ตามมาตรฐานนะครับที่ควรจะเป็นนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าสอบผ่านในเรื่องของงานประกอบนะครับเดี๋ยวจะมาลองเสียง clean ก่อนนะครับผมจะเริ่มเล่นจากปิกอัพตัว neck นะครับแล้วก็ไล่ไปหาปิกอัพตัว bridge เหมือนเดิมนะครับผม เสียงของ humbucking ตัวเล็กนะครับก็มีความหนาๆ warm ๆนะครับตามสไตล์ของ humbucking นะครับแล้วก็มีเรื่องของความคมชัดที่ค่อนข้างโอเคนะครับมีเสียงแบบชัดๆเสียงเล็กๆแทรกๆมานิดๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น character ที่ฟังดูดีทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับจะไปลองเล่นนะครับตัวผสมนะครับระหว่าง humbucking ตัวหน้ากับ single coil ตัวกลางนะครับ เสียงของตัวผสมนะครับระหว่างตัว Humbucking นะครับกับ Single Coil นะครับ อันนี้นะครับผมเคยลองนะครับกีตาร์ที่เป็น hum sing hum นะครับมาหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่แบบแพงกว่านี้ก็ตามนะครับแต่ว่านะครับตัวผสมนะครับจะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของ output ที่มันกระโดดกันนะครับก็คือเวลาที่เราเล่นตัวหน้านะครับเสียงมันจะค่อนข้างดังครับแต่พอเวลาที่เราเล่นตัวผสมเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างเบาลงมาพอสมควรนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นปัญหานะครับที่อยู่คู่กับกีตาร์ hum sing hum มานะครับซึ่งก็ยังหาทางแก้ไขลำบากอยู่นะครับผมแต่อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของมันนะครับส่วนใหญ่นะครับคนที่เล่นกีตาร์แบบ hum sing hum เนี่ยจะไม่ค่อยใช้แก้ผสมอยู่แล้วนะครับเวลาที่จะได้ sound single coil นะครับก็จะสับมาที่ตัวกลางนะครับเพื่อเล่น sound ที่มันแบบมีความ twang มากขึ้นนะครับต่อไปจะไปลองเสียงปิกอัพตัวกลางนะครับที่เป็น single coil นะครับ ตัวกลางนะครับถือว่า output เนี่ยมันจะเบากว่านะครับตัว humbucking ค่อนข้างมากนะครับก็เลยอาจจะเกิดปัญหาในส่วนของเรื่อง output ที่มันกระโดดนะครับแต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปเวลาที่เราเล่นกับเสียงแตกนะครับผมแต่เวลาที่เล่นกับเสียง clean ครับก็จะสัมผัสได้ถึง output ที่มันค่อนข้างจะต่างกันมากนะครับต่อไปนะครับจะเล่นตัว middle แล้วก็ตัว bridge ที่เป็น humbucking ผสมกันนะครับ ตัวผสมนะครับระหว่าง bridge กับ middle นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัว neck กับ middle นะครับก็คือ output มันจะค่อนข้างเบากว่า pickup ตัวเดี่ยวนะครับค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับก็ที่บอกไปก็คือเป็นเป็นธรรมชาติของ pickup ที่มันเป็นแบบ hum sing hum นะครับพอเสียงผสมกับ pickup ตัว bridge เนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันสับคอร์ดแบบสนุกขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเออมันเล่นสนุกดีนะครับต่อไปจะไปลองเสียง pickup ตัว bridge นะครับ สังเกตว่าเสียง pickup ตัว bridge นะครับจะมีความแตกๆไปปลายๆนะครับเพราะว่าปกติผมจะชอบเปิด amp ให้มันมีแบบ gain ที่มันติดไปปลายนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับปิกอัพมันค่อนข้างแรงก็เลยรู้สึกว่าดีดไปแล้วเนี่ยมันได้ gain แตกๆติดไปปลายมานะครับอันนี้ก็คือปิกอัพของตัว Passion ตัวนี้นะครับรุ่น อาร์ จี สองเจ็ดศูนย์ นะครับมีความแรงค่อนข้างมากนะครับกับส่วนที่เป็น humbucking นะครับ ครับเสียง clean ตัว bridge ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีความ หนาๆแน่นๆนะครับแล้วก็มีติด gain ไปปลายจากแตกเพราะว่าความแรงของมันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะทำให้ sound เสียงแตกเนี่ยมันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปลองภาคของเสียงแตกนะครับเดี๋ยวตอนลองกับเสียงแตกนะครับผมจะลองเล่นจากปิกอัพตัว bridge ขึ้นมาหาปิกอัพตัว neck นะครับ นะครับพอเล่นกับเสียงแตกก็รู้สึกว่าเออปิกอัพแบบนี้นะครับทรงแบบนี้กีตาร์แบบนี้เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อเสียงแตกจริงนะครับตอนเล่นเสียง clean อาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่า happy เท่าไหร่นะครับแต่พอเล่นกับเสียงแตกก็รู้สึกว่าเออแบบนี้มันใช่เลยนะครับผม นะครับเสียงปิกอัพตัว bridge นะครับก็ถือว่าเล่นกับเสียงแตกได้มันมากๆนะครับติดมือดีมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องรู้สึกว่าเออปิกอัพตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับมันสร้างมาเพื่อเสียงแตกจริงนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับไปเล่นตัวผสมนะครับระหว่างตัว middle กับตัว bridge นะครับ ตัวผสมนะครับถ้าเราเล่นกับเสียง clean เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาที่ทำให้ output มันค่อนข้างกระโดดกันนะครับแต่ถ้าเราเล่นกับเสียงแตกเนี่ยด้วยความที่เสียงแตกมันมีความ compress อยู่ในตัวนะครับทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยมันมี output ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับต่อให้ปิกอัพที่เราเล่นนะครับมันมี output ที่น้อยกว่านะครับอีกตัวหนึ่งบนกีตาร์เรานะครับแต่ว่าพอเราผ่านเสียงแตกเนี่ยมันจะถูกบีบอัดนะครับแล้วก็ปล่อย output ออกมาในปริมาณที่พอๆกันนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะเล่นตัว middle นะครับที่เป็น single coil นะครับผม ตัว middle เองนะครับพอเล่นกับเสียงแตกก็ให้ character ที่แบบมีความเด้งๆนะครับมีความทแวงนะครับที่มากขึ้นนะครับผมเอาไว้เปลี่ยนอารมณ์นะครับเวลาที่เราเล่น sound humbucking แล้วรู้สึกว่าอยากได้เสียงที่มันมีความสว่างชัดเจนมากขึ้นนะครับมีความคมมีความจิกมากขึ้นนะครับก็ก็สับมาเล่นตัว middle ที่เป็น single coil ได้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเล่นตำแหน่งผสมระหว่างตัว middle กับตัว neck นะครับผม สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเราใช้ปิกอัพนะครับผสมนะครับเล่นกับเสียงแตกเนี่ยไอ้ sound ที่มันแบบค่อนข้างกระโดดกันนะครับ sound ที่มันมีเสียงที่เบาๆเนี่ยตอนที่เราเล่นเสียง clean เนี่ยปัญหานี้จะหมดไปเลยนะครับซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับสามารถเอามาแบบเป็น sound ทางเลือกนะครับถ้าเราต้องการ sound ที่มันมีความเด้งๆนะครับชัดๆมากขึ้นนะครับมีความ twang twang ขึ้นมานะครับแก้เลี่ยนมาที่เราเล่น humbucking เยอะๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้ sound มันค่อนข้างกว้างขึ้นนะครับผมเดี๋ยวสุดท้ายนะครับจะลองเล่นปิกอัพตัวเล็กที่เป็น humbucking นะครับผม เสียงของตัวเล็กนะครับตัวที่เล่นกับเสียงแตกนะครับก็มีความหนาๆอ้วนๆนะครับแต่ว่าก็จะมีความสว่างนะครับที่มากกว่าแบบสไตล์แบบ Les Paul นะครับมันก็จะเป็นสไตล์ของเสียง humbucking ที่อยู่บนทรง Strat นะครับมันก็จะมีความหนาความอ้วนนะครับแต่ว่าจะมีความแต่โดยรวมเนี่ยเสียงมันจะออกมาค่อนข้าง bright มากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น character นะครับของกีตาร์ Strat ที่มี humbucking นะครับผม สรุปนะครับผมหลังจากที่ไปลองเล่นมานะครับก็พบว่านะครับมันเป็นกีตาร์ที่ เล่นเสียงแตกได้เรียกว่า perfect มากๆนะครับเล่นเสียงแตกได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับทุกๆตำแหน่งทุกๆแก๊กนะครับของปิกอัพนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊กผสมนะครับหรือว่า single coil เองก็ตามหรือว่าเป็น humbucking เนี่ยสามารถเล่นเสียงแตกได้อย่างหายห่วงนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่ามันเล่นได้แคบไปนิดนึงก็คือเรื่องของเสียง clean นะครับรู้สึกว่ามันให้ทางเลือกเราไม่เยอะมากนะครับปิกอัพแก๊กผสมนะครับถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างลำบากเพราะว่า output ที่มันค่อนข้างเบาแล้วก็กระโดดมากกว่าตัว humbucking นะครับแต่ว่ากีตาร์ทรงแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วคนก็จะไม่นิยมเล่นเสียง clean เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะนำไปเล่นเสียงแตกหนักๆอยู่แล้วนะครับมาว่ากันในส่วนที่ชอบนะครับก็คือกีตาร์ตัวนี้นะครับเล่นเสียงแตกได้เรียกว่ามันมากๆนะครับเรื่องของ shape คอนะครับ Shape คอตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มีสัมผัสที่รู้สึกว่าจับแล้วถนัดมือนะครับ มีสัมผัสของคอด้านหลังที่เป็นซาตินนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทำมาได้เรียบร้อยแล้วก็ลื่นกว่าตัว Strat ในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ part ต่างๆนะครับ อันนี้ต้องขอชมว่าเขาเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของลูกบิดหรือว่าตัวหย่องนะครับผม แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับที่ค่อนข้างเบาแล้วก็คล่องตัวมากๆนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่สำคัญนะครับในกีตาร์ Passion ล็อตนี้นะครับเท่าที่ลองมา สาม ตัวนะครับ ก็คือทุกๆตัวนะครับจะมีความเป็นอะคูสติกของ body ที่ค่อนข้างสูงนะครับดีดเสียงเปล่าเนี่ยนะครับเสียงออกมาดังนะครับ แล้วก็ sustain เนี่ยค้างยาวได้นานนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นที่กีตาร์ราคาประหยัดจะไม่ค่อยมีกันนะครับ มาว่ากันนะครับในส่วนที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับ สอง ตัวที่แล้วนะครับที่เป็น Strat แล้วก็ Tele นะครับตัวนี้นะครับตัว fret เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะครับมันจะมีบางจุดนะครับที่มีอาการ buzz นิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ถึงแบบที่เป็น dead note หรือว่าเล่นออกมาแล้วเสียงมันบอดนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหานิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เราสามารถไปแก้ไขหรือว่าปรับได้นะครับแต่จริงนะครับทุกวันนี้นะครับถ้าสั่งซื้อกีตาร์จากทางร้านเนี่ยเราสามารถบอกทางร้านนะครับให้จัดการปัญหาตรงนี้ก่อนนำส่งได้นะครับผม เรื่องของเสียง clean นะครับที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วผมยังไม่ค่อยชอบนะครับแต่ว่าผมจะไม่นำมาเป็นปัญหานะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับทรงแบบนี้นะครับส่วนมากก็คือเขาสร้างมาเพื่อการเล่นเสียงแตกหรือว่าเล่นเพลงร็อกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่เลือกเล่นกีตาร์ทรงนี้นะครับเขาก็จะไม่ค่อยคาดหวังของเรื่องของเสียง clean อยู่แล้วเพราะนิยมนะครับนำไปเล่นเพลงร็อกที่เรียกว่ามันหนักกว่าปกตินะครับสรุปโดยรวมนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาของมันนะครับกีตาร์ Passion นะครับทั้ง สาม ตัวที่ผมลองจับมาเนี่ยทุกๆตัวนะครับจะมีมาตรฐานการประกอบที่ค่อนข้างดีนะครับมีการเก็บผิวงานที่ค่อนข้างทำได้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสีนะครับเรื่องของงาน part ต่างๆนะครับมาตรฐานต่างๆถือว่าใช้งานได้จริงนะครับผมไม่มีปัญหาในการใช้งานที่แบบเรียกว่าเป็นปัญหาหนักๆที่มันรู้สึกว่าเออมันใช้งานไม่ได้นะครับสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับถ้าใครที่อยากหากีตาร์ชาล็อกชาล็อกหน่อยนะครับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือว่าเป็นกีตาร์ที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับถ้าจะมองหากีตาร์ที่จะนำไป modify หรือว่าอัปเกรดต่อนะครับผมและเช่นเคยนะครับสำหรับผู้ชมของ Lowcost Guitarist นะครับสั่งซื้อกีตาร์นะครับผ่านเว็บไซต์ของ Music and Time นะครับสามารถกรอกโค้ดนะครับ low cost หนึ่งร้อยนะครับผมเพื่อใช้เป็นส่วนลด หนึ่งร้อย บาทในการสั่งซื้อได้นะครับในส่วนของวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ